โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม PUBG Mobile กันนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นแรงกันนะฮะ กดไปโหมด Sanhok เลยนะครับผม มันจะเป็นไงไปรับชมกันเลย เย้ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนผมนะครับได้ติ๊กลงตรงท่าเรือนะฮะ แต่ดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ผมจะลองแหงนกล้องขึ้นไปนะฮะ โดยใช้ดวงตาอันเล็กๆ ลองแหงนขึ้นไปสิ เดี๋ยวดูแมปก่อน แหงนขึ้นไป โอ้โห เป็นตี้เลยนะ ผมเลือกที่จะแยกครับผม แล้วก็ไปโดดที่บ้านสามหลังที่ผมกำลังมุ่งหน้าไปแทนนะฮะ โอเค ผมโดดนะฮะ เดี๋ยวดูเพื่อนแต่ละคนนะครับ นี่ขนาดผมเล่นแบบเงียบๆนะฮะ ไม่มีเสียงใดๆทั้งสิ้นนะ แต่ตอนพากย์นะครับ อาจจะมีเสียงนิดหน่อยก็ขออภัยอีกทีหนึ่งนะฮะ พอปึ๊บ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  เดินไปแล้วนะฮะ นะครับ โดนน็อกแล้วฮะ เบอร์ 1 เก็บปืนได้เอง เรียบร้อย โดนฆ่า นี่ครับ นี่ไง ไปแล้ว ไปหมดเลยนะครับ ไม่น่าเลยนะฮะ โอ้ ไปหมดตี้เลย ผมก็ต้องขอตัดไปตอนที่ฟาร์มเสร็จก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค สำหรับตอนนี้ไปแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ผมก็จะมาแอบตรงนี้นะครับ แอบตรงมุมบ้านนะครับ ถ้าไม่มีอะไรทำก็ไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้น่าจะยาวนานน่าดูนะฮะ รอฮะ ดักไปฮะ เดี๋ยวสักพักคงมีคนเองครับ รอไป เราต้องเงียบไว้วะ เราต้องเงียบไว้นะฮะ เดี๋ยวมันมีคนนะ เดี๋ยวเปลี่ยนยาก่อน มีเสียงไหมเนาะ ไม่มีหรอกมั้ง วงยังอยู่ที่เรานะครับ ใครเข้ามาก็ตกใจเป็นเหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้ น่ากลัวนะฮะ โอเค แอบกับหุ่นนั่นแหละ มีการเอียงคอนิดหน่อย นะครับ เราต้องดูคนนะฮะ โอเคเราอยู่นิ่งๆไว้อย่างเงี้ยแหละ มันคือฉากที่ผมปล่อยโทรศัพท์ทิ้งไว้เลยนะฮะ ปล่อยไว้ยาวเลย ปล่อยแบบปล่อยยาวมาก เดี๋ยวคงสักพักคงจะจับโทรศัพท์แล้วครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเค ผมได้ ใช้ตาครับ โอเคดู น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ทำการสำรวจห้องฮะ ว่ามันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า ถ้ามันมีผมก็จะได้บอกท่านผู้ชมนะฮะ นั่งไว้ก่อนนะครับ ทางซ้ายยิงกันตายแล้วนะฮะ ที่ผมนิ่งผมไม่ใช่อะไรนะ ผมดูทางซ้าย อยู่นะฮะ ที่เขาเป็นรายชื่อนะฮะ ยิงกันตายยิงกันตาย โอ้โห เดือดมาก มีโปรด้วยนะครับผม ตัวที่ฆ่าเพื่อนผมนะครับ ตานี้ ผมสปอยไว้ก่อนเลย ไม่ต้องเล่นทั้งสิ้น มีการเล่น อะไรของผมไม่รู้เนี่ย เนี่ย ผมเล่นอะไรของผมไม่รู้ ดูคนละมั้ง นี่ครับ มี รอยเท้าปรากฏอยู่ฮะ เป็นสิ่งที่ไม่ใกล้ไม่ไกลมากนะครับ นี่ครับ อยู่ข้างหน้าผมครับ โอ้ คาดว่าเขาน่าจะอยู่นอกบ้านนะครับ เขาคงไม่อยู่ในบ้านหรอกฮะ งั้นนะครับ ยิงนะฮะ ยิงนะฮะ มันเอาแล้ว เอาอะ เอาอะ อยู่ด้านหน้าผมนะครับ คนจริงๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตตัดเสียงก่อนนะฮะ ทุกคนเรามีเรื่องมาชี้แจงอย่างหนึ่งนะฮะ คือว่า ผมเนี่ยได้ค้างซับไว้กลางจอนะฮะ ถ้าคนตัดต่อเห็นก็จะรู้นะครับ ถ้าคนดูเห็นก็ขอโทษด้วยนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเอาออกไงจริง ถ้าคลิปนี้ก็ไม่มีเสียงเกมอ่ะ ทำไงไม่ได้เลยฮะ จังหวะนี้นะฮะต้องกดรายงานนะครับ นี่แหละครับ คนที่ฆ่าเพื่อนผม โหดูดิทำไมมันกด